ถามว่าหากพูดถึงบ้านคลองพิษณุโลกแล้วนึกถึงอะไร ใช่เลยครับ หลายคนคงตอบว่ากระแช่ โดยเฉพาะของตะเป๋ตะแนม และอีกหลาย ๆ เจ้า ซึ่งมีพิกัดรับรู้กันเองแบบสมาชิกพิเศษ คนนอกไม่ค่อยรู้ เมื่อเอ่ยถึงเครื่องดื่มพื้นบ้านในวันวาน หรือบางถิ่นเรียกว่าน้ำตาลเมามีสีขุ่น กลิ่นหอมหวานปนซ่านิด ๆ ติดปลายลิ้น ชวนให้หวนระลึกถึงบรรยากาศเก่าๆของชุมชนบ้านคลองพิษณุโลก ที่สมัยก่อนยังคงอยู่อย่างเรียบง่าย ย่านนั้นยังคงเป็นทุ่งนา มีต้นตาลค่อนข้างเยอะ เมื่อถึงยามเย็น หลังเลิกเรียนกับเพื่อนๆ เดินลัดกลางทุ่งจากแถวตะแลงแกงไปที่บ้านคลอง ก็มักรวมกลุ่มนั่งทำงานส่งอาจารย์ พูดคุยหยอกล้อกัน ลงขันกันอุดหนุนกระแช่บ้านคลองถุงละห้าบาท จิบเบาๆเพื่อผ่อนคลาย รสชาติหวานๆ มีแอลกอฮอล์ไม่มากนัก แต่อย่าดื่มมาก เดี๋ยวล้มไม่รู้ตัว การทำกระแช่ในสมัยก่อนไม่ได้ซับซ้อนหรือใช้เครื่องจักรใดๆ อาศัยเพียงภูมิปัญญาพื้นบ้าน เริ่มต้นด้วยการเก็บน้ำหวานจากงวงตาล ชาวบ้านจะปาดงวงให้น้ำหวานหยดลงภาชนะไม้ไผ่ตั้งแต่เช้าตรู่ เมื่อน้ำหวานไหลเต็มที่ก็จะนำมากรองเศษใบไม้หรือฝุ่นออก แล้วใส่ภาชนะสะอาด จากนั้นจึงหมักทิ้งไว้ให้เกิดรสซ่านิดๆ บางบ้านใช้แป้งเชื้อหรือปล่อยให้ยีสต์ธรรมชาติทำงาน น้ำหวานใสๆจึงค่อยๆ แปลเปลี่ยนเป็นเครื่องดื่มที่มีฤทธิ์อ่อนๆ ทั้งหวานทั้งหอม จนได้ชื่อว่าน้ำตาลเมาหรือกระแช่นั่นเอง กระแช่เป็นเสมือนเครื่องดื่มแห่งมิตรภาพ ขันเดียวก็ส่งต่อกันทั้งวงนั่งคุยเรื่องทุ่งนาฝนฟ้าสารพัน แต่ไม่คุยเรื่องการเมืองกีฬาสี <laughs> ไม่รู้ทุกวันนี้ที่บ้านคลองยังมีกระแช่อยู่หรือเปล่า ทุ่งนากลายเป็นหมู่บ้านจัดสรรกันหมดแล้ว ต้นตาลถูกโค่นไม่มีเหลือ ใครรู้ช่วยบอกด้วยนะครับ